าวเสียงทรงพลัง
นี่เห็นเขาตื่นเช้า
ร้องเพลงแก้วแต่
เฮ้ย อย่าบอกว่าวงดอกไม้ป่ามา
ไม่ใช่อ่ะ
อาร่วมสมัย
ดูโอดู
เอาดูโอ
หน่อย
โออ่ะ
ดูโอ
แต่ว่า
เออ
เออ
เนี่ยเท่าที่ไปส่องไอจีเขาเขาตื่นเช้ามาหลายวันแล้วนะ
เขาตื่นเช้
เอาเหรอเหรอเหรอ
เราก็คิดในใจว่าสักวันหนึ่งเขาต้องมาแล้ววันนี้เขามาจริงๆกันเนี่ยสองคนเนี้ย
า ใช่
นี่ก็ว่าก็เป็นสอง
พี่นิวจิ๋ว
ไปส่องไอจีเขา
พี่นิวจิ๋วเขาบอกเลยว่าเขามีเพลงฮิตเยอะ แต่วันนี้เขามากับซิงเกิลใหม่
เออ
ครับ
ที่
อืม
ผม
ให้กำลังใจกับคนที่กำลังแบบ เอ๊ะ นั่งรอคอยความรักแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มานะ
อืม
เมื่อไหร่มานะ
อืม
ฉันอยากจะตบแกจริงๆเลยขอพูดสิไปมาแล้ว
อ่ะ
อยากจะหลังแหวน
ไปฟังเพลงเขาดีกว่า
เออเออ
ไป
ก่อนจะตบน้องเพลงเวลาแห่งรักค่ะ
ดีครับ
จากพี่นิวจิ๋ว
นิวจี
นิวจิ๋ว นิวจิ๋ว
เออไม่หอมเลย เออ
เมื่อมองฟ้าที่ไร อ้างว้างเหลือเกิน สักแห่งไหนแห่งหนึ่ง ฉันเชื่อเสมอ ตราบใด ยัง มีลมหายใจ สักวันต้องได้เจอ สักคนที่ใจตามหา เวลาแห่งรัก นานเท่าไรไกลเท่าไรไม่สำคัญมันคุ้มค่าที่หัวใจ ได้เฝ้ารอกันและกันฉันแสนวิเศษเมื่อฉันได้พบเธอ ผ่านเวลาจนหากันเจอ เธอเข้ามาทำให้ใจมีหัวใจพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรไม่สำคัญแค่เธอและฉันมีความรักคอยนำทางฉันพร้อมจะเดินทางข้ามผ่านเวลาชีวิตที่เหลือ กับเธอ จบแล้วคืนวัน ที่มีน้ำตา ทำให้ฉันรู้ว่า รักแท้มีอยู่จริง ตราบใด ยัง มีลมหายใจ สักวัน ต้องได้เจอ สักคนที่ใจ ตามหา เวลาแห่งรัก นานเท่าไรไกลเท่าไรไม่สำคัญมันคุ้มค่าที่หัวใจได้เฝ้ารอกันและกันฉันแสนวิเศษเมื่อฉันได้พบเธอ ผ่านเวลาจนหากันเจอ เธอเข้ามาทำให้ใจมีหัวใจพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรไม่สำคัญแค่เธอและฉันมีความรักคอยนำทางฉันพร้อมจะเดินทางข้ามผ่านเวลาชีวิตที่เหลือกับเธอ ทุกทุกวินาทีความสุขนี้ห่วงเวลาแห่งสองเรา ขอบคุณที่ยืนเคียงข้างกันที่รักกันไม่เปลี่ยนไป นานเท่าไรไกลเท่าไรไม่สำคัญมันคุ้มค่าที่หัวใจได้เฝ้ารอกันและกันฉันแสนวิเศษเมื่อฉันได้พบเธอ ผ่านเวลาจนหากันเจอ เธอเข้ามาทำให้ใจมีหัวใจพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรไม่สำคัญแค่เธอและฉันมีความรักคอยนำทางฉันพร้อมจะเดินทางข้ามผ่านเวลาชีวิตที่เหลือ กับเธอ เรากับมีปาฏิหาริย์ ที่ได้รักเธอ
ไม่พิธีกรไม่อยากเดินไปไหนทั้งนั้น
โอ้โ
อายอ่ะ
ตัวแข็งแล้วไม่อยาก
ห
ไม่มีความ
ต้องเดินครับต้อง
ไปไหน
สามารถอะไร
เดิน
สวยงามสวยงาม
ต้องเดินแล้วตบมือแรงๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิว
เสียงดีขนาด
มา
พี่จิ๋วสวัสดี
นี้
หนู
ครับ
วันหลังวันหลังดนตรีไม่ต้องน้องบอกเลย
หนูเหนียวหนูเหนียวหนูเจ๋ว
อะไรอะไรป้าตุ้เป็นอกทำไมป้า
อย่าไหวอย่างงนอย่างงี้เลยนะ
ทำไม ทำไม
ปากกำตังให้คนละสามร้อยแล้วออกไปจากที่นี่นะ
ป้า ป้าต้องอย่ากำตังอย่างเดียวต้องอวยพรวันเกิดย้อนหลังพี่นิวด้วย
เอ ย
พี่นิวเกิดเมื่อไหร่
ยี่สิบสี่มกรา
อ่าพี่นิว
เออเออ
งั้นถ้าจะอวยพรย้อนหลังก็ต้องอวยพรล่วงหน้าให้พี่ด้วย
เอ้ยสิบหกกุมภา
สิบหกกุมภา
ก็สิบหกกุมภา
เออ
อายุเท่าไหร่อ่ะป้า
นะฮะ
ยุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันเกิด
Happy Birthday ย้อนหลังแต่ที่อยากรู้ที่อยากรู้
อยากรู้
เป๊กเป๊กให้อะไรเป๊กให้อะไร
เอาเอารู้กันแค่ตรงนี้ไม่มีใคร
เป๊กให้อะไร
ไม่
อะไรเอาของจริงเอาของจริงไม่เอาของออกสื่อ
ยังเลยอะค่ะ
จิวรู้ป่ะให้อะไรกัน
ไม่ เรารวบรวมเอาไว้สิ้นปี
อ๋อ
ที
สิ้นปีทีเดียว
อ๋อเหรออ๋อนี่คือนี่คือปกติของเรา
เอาของขวัญไม่เป็นไรงานแต่งงานเริ่มเมื่อไหร่เอา
เออ
นั่นคือของขวัญของนิว
คุณคุณแต่งแล้วคุณมีลูกแล้วคุณต้องไม่โมโห
มันไม่มีแล้วแบบนี้
คุณคุณงานแต่งคุณดิฉันยังจำได้เลยนะ
เออ
คุณจิ๊ก
เขาก็ไป
ขอเล่านิดนึงตอนที่เขาสวีทหวานนะ
เออ
แม่เขามองกิฟแม่บอกว่า เออ วันที่มันทะเลาะกันก็ให้มันนึกถึงวันนี้
เออ
แล้วงาน
ได้วันยังคะ
เพลงเมื่อกี้ร้องในงานแต่งงานได้เลยนะ
ใช่
แต่มันจะ feel feel good เนาะ
กำลังดีเลย
เวลาแห่งรักใกล้วันวาเลนไทน์
ใช่ปกติก็จะเห็นเขาแบบว่าเหน็บแนมแต่ว่าคราวนี้มาแบบให้กำลังใจ
เรามีหลายมุม
เออ
ตอนแรกเราก็ลุ้นว่าพี่จิ๋วจะร้องตอนไหน พี่นิวร้อง พี่นิวร้อง พี่
พี่จิ๋วประสานพี่จิ๋ว
จิ๋วมาตอน
แบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลยพี่จิ๋วมาแบบนี้เออเสียงดีมาก
เสียงดีมาก
ก็ของของจิ๋วล่ะเห็นนิวเขาเออกำลังจะเป็นฝั่งเป็นฝาเราอยากจะไปเป็นฝั่งเป็นฝาเขาบ้างไหมน้องจิ๋ว
แฟนเราว่าไงบ้างพูดคุยมา
เราไม่ รีบเราไม่รีบเราส่งเพื่อนก่อน พูดดูดีนะ
ทำไมไม่ตามกันมา
คือของนิวเนี่ยถึงขั้นจองโรงแรมอะไรเรียบร้อยแล้ว plan แล้วแต่จิ๋วยัง
ยังค่ะยังค่ะ
ปีหน้าไหม
ใกล้ๆไหมใกล้ไหมเขียนมาเขียนมาเขียนวัน
เขียนวันเหรอ
เขียนวัน
หรือสองคนเหรอ
เราเขียน
ก่อนได้ใช่ไหม
เดี๋ยวน้องตัดชุดรอเลย
ไม่แล้วแล้วพี่นกแก้วเขาเริ่มคุยเรื่องนี้หรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นกแก้ว
พี่เอียงพี่อะไรนะ
เอียง
พี่เอียงหรือ
เอียงค่ะ
พี่เอียงพี่เอียงไงพี่เอียง
นกแก้ว
พี่นกแก้วแฟนใคร
เขามีเกินเกินไหมเขามีเกินเกินไหม
เออเขามีไหม
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะ
เขามีคุกเข่าย่อยืดมาย่อยืดเออ
ยัง ออกกำลัง
อันนั้นเอา
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
แต่พูดถึงเพลงนี้หน่อยดีกว่า ความหมายดีมากเลยนะฮะ อยากให้เล่าแบบเออคนส่งคอนเซปต์ที่ไปที่มา
ก็เป็นเพลงสำหรับเปิดอัลบั้มค่ะ ปีนี้เราจะมีอัลบั้มแล้วก็เป็นเรียกว่าอยากจะเปลี่ยน feel จาก feel จิกกัดหรือเหน็บแนมเนี่ยเปลี่ยนเป็นอารมณ์บวกบวกความรัก ซึ่งมันแบบ
เพราะว่าเรากำลังอินเนาะเรากำลังอิน
แต่ว่า
มันกำลังอินกับเรา
เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคนแต่งงานกันเยอะเพลงในงานแต่งงานจะได้เปลี่ยนไปบ้างไม่งั้นก็จะเป็นเพลงพี่ดาอินคาอยู่
ทำไมอ่ะ
พี่ดาอินคาคืออะไรร้องไงร้องไง
อะไร
เพื่อเธอเหรอ
นี้เหรอ
ไม่ใช่
จะเจอแน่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 ใช่ไหมเพลงนั้นใช่ไหม
อาจยังสงสัยผู้ชายสองสามคนนี้
ว่าตกลงเขาเป็นผู้ชายหรือเปล่าเหรอ
แต่งมันจะร้องเพลงนี้กันเหรอ
เพราะว่านี่เลยประเด็นคือนิวจิ๋วไม่เคยได้รับงานแต่งงานเลย
ไม่รู้จะร้องอะไร
ไม่ ต้องรอเราได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนบ้างอันนี้ปั๊บเดี๋ยว
ใครจ้างไปก็งานล่มนะ
เลยค่ะ
เออแต่แต่เพลงนี้ไปได้เพลงนี้ไปได้
เอ อเออความหมายดี
น่ารักจังเลย เอ็ม วี ใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย เอ็ม วี น่ารักจังเลย
เป่าเป่าเล่นด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เด็ก
วันหลังจ้างเอาเป่าเป่าไปเลยเอาเป่าเป่าไปเล่นอย่างเงี้ย
เอาไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เอาไปทั้งครอบครัว
แล้วตอนนี้เสร็จกี่เพลงแล้วจ๊ะทั้งหมดทั้งมวล
ตอนนี้เริ่มเริ่มค่ะ จริง ๆ เราก็เลือกเอ่อเพลงทั้งหมดให้อยู่ในอัลบั้มเรียบร้อยค่ะ แต่ว่ายังรออัดรอแบบเลือกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็นศิลปินที่มีงานเพลงต่อเนื่องเนอะ
เอ้าใช่สิ
เออคือ
จะเหมือนพวกเราที่ไหน สิบ ปีออกชุดหนึ่ง
ในขณะที่เรา
ทุกวันนี้ทุกตรุษจีนหนูยังเปิดเพลงนะฟังเลย
อัลบั้มเราสองคนปิดอัลบั้มแล้วนอนเลียเสื่อเลยนะไม่มีใครผุดขึ้นมาฟังเลยอะ
ไม่มีอ่ะไม่มี
รวมวงกันสิ
รวมวง
รวมวง
โอ้ Double เจ๊งเหรอคะ ชื่อวง
แต่แต่เมื่อกี้เห็น เอ็ม วี แวบๆ
ใช่
ชอบมากเมื่อกี้นะฮะโปรดิวเซอร์มาเล่าให้ฟังว่า เอ็ม วี เนี่ยนะฮะตอนที่เนื้อเรื่องเนี่ยคือเขามาเจอกันตอนที่แบบว่าไปทานอาหารที่โรงอาหารใช่ไหมต้องรอเวลา
ค่ะ
ถือกล่องข้าวมา
พักเที่ยงอะไรเงี้ย
เออแล้ว
แย่งไมโครเวฟกัน
เออ
นางเอกอะนางเอก
คืออย่างนี้ความรักเนี่ยจริงๆอ่ะอยากจะตามหาอยากจะมีรักแท้สักทีก็ต้องออกไปตามหาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอาจริงๆแล้วความรักอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากเดี๋ยวความรักก็จะมาหาเราเอง
อ๋อเหรออยู่ใกล้ๆคว้าเอากันข้างๆ
ใช่คว้าเอา
นี่ไง
คว้าเนี่ยอยู่ข้างๆอย่าง
นี่ไงเจอเจอในในห้องอาหารแจ็คเจอในห้องน้ำดมทิชชู่แล้วเจอกัน คอเดียวกัน
คอเดียวกัน
ให้พี่นิวพี่จิ๋วฝากฝากเพลงหน่อยค่ะ ว่าจะติดตามความเคลื่อนไหวอะไรได้ยังไงคะ
ค่ะก็ฝากเพลงใหม่ของเรานะคะ เวลาแห่งรักนะคะ ดาวน์โหลดเพลงนี้ได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามตามด้วยรหัส ศูนย์ศูนย์สองสอง แล้วกดโทรออกนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือ Instagram นะคะ search ไปที่ Music Cream ค่ะ
ครับ
น่ารักเนอะสองคนเนอะ
YouTube ก็ Music
เวลามองเขาที่ไรนะเออถ้าเราทำสีผมอย่างเขาเราคง
โอ้ไม่เหมาะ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 
เราคงเหมือนอีตัวเล่นไฟอะ
ใช่ใช่เหมือนมากเหมือนมาก สแกนด้วยนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณนิวคุณจิ๋วมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ครับพี่นิวพี่จิ๋วครับ
น้องรอไปงานแต่งงาน